สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไปยืนพูดนะจ๊ะเพื่ออะไร จิรายุแซะประยุทธ์ ชาวบ้านอยากฟังแค่นโยบายแก้ปัญหาว่าจะทำอย่างไร จิรายุเหน็บนายกไม่ต้องลงพื้นที่บ่อย คนด่าเยอะ ระวังภาพไม่สวย แนะเปิดห้องซิงเกิลคอมมานด์สั่งการทีละภาคไปเลย จี้ถามผู้ว่ากรุงเทพ ลอกท่อระบายน้ำบ้างหรือไม่ เตือนคนกรุงเทพ ยี่สิบ ตุลาคม นำของมีค่ายกขึ้นที่สูงจะปลอดภัยที่รัฐสภา นายจิรายุห่วงทรัพย์ สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ลงตรวจน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ ว่านายกไม่ต้องลงพื้นที่บ่อย เพราะลงบ่อยคนก็ด่าบ่อย คนเชียร์ก็ตะโกนเชียร์ คนด่าก็ตะโกนด่า ภาพไม่สวย ท่านเคยเป็นผบ.ทบ.น่าจะไปเปิดห้องซิงเกิลคอมมานด์ แล้วเรียกแต่ละภาคมา ทั้งภาคเหนืออีสาน กลาง ใต้ ประเมินสถานการณ์แล้วสั่งการไปเลย เช่น ทหารเตรียมรถหรือยัง อาหารที่จะดูแลประชาชนเตรียมพร้อมหรือยัง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะตัดไฟหรือต่อไฟพิเศษอย่างไร ไปยืนพูดรักนะจ๊ะ เพื่ออะไรไม่เข้าใจจริงๆ แล้วก็ไปสร้างความขัดแย้งนายจิรายุกล่าวต่อว่าแน่นอนวันนี้คนชอบนายกก็มี คนไม่ชอบก็เยอะ เป็นเรื่องปกติ แต่เขาอยากฟังว่านโยบายแก้ปัญหาของนายกจะทำอย่างไร เขาไม่อยากฟังว่าบ้านต้องไปยกสูง เกิดมาเขาก็รู้อยู่แล้ว คนอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ริมแม่น้ำป่าสัก ลพบุรี ชัยนาท เขาก็รู้อยู่แล้วว่าต้องยกบ้านสูง ไม่ต้องไปบอกสิ่งนี้เป็นปัญหา สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร เคยออกนโยบายเชื่อมแม่น้ำปิง วัง ยม น่าน เมื่อน้ำมาทางไหนก็มีประตูผันน้ำไป ในอ่าวไทยเราเคยเสนอว่าหากมีเขื่อนออกไปในทะเล เมื่อปิดน้ำเหนือก็จะไหลลงมากอง เมื่อน้ำลงก็ค่อยเปิดให้ไหลออกไป หากทำตั้งแต่สิบปีที่แล้วก็จบไปแล้ว นี่ยังจะมาพูด อดทนหน่อยนะ มันมาทุกปี รู้ แต่เขาก็ต้องการผู้นำประเทศที่มีกึ๋น ไม่ใช่พูดอะไรไม่ถูกใจก็ไปตบกระโหลกคนแบบเมื่อวาน ผมว่าตลก ใจเย็นๆหน่อยท่านนายก หายใจลึกๆ นายจิรายุยังกล่าวถึงกรณีที่ไปตรวจน้ำท่วมที่เขื่อนชัยนาท จังหวัดชัยนาทว่าตนถามคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับน้ำท่วมปี ห้าสี่ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล ว่าน้ำในปีนี้กับ ห้าสี่ ต่างกันหรือไม่ เขาตอบว่าต่างกันและน่ากลัว เพราะปริมาณน้ำมาเร็ว เมื่อน้ำมาไว พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่ากรุงเทพได้ลอกท่อระบายที่ไหน อย่างไรหรือไม่ ที่ผ่านมาเคยใช้กรมราชทัณฑ์ให้เอาคนที่อยู่เรือนจำไปลอกท่อ แต่ปัจจุบันจ้างเอกชน แต่เอกชนก็ตักจ้วงแค่ สองถึงสาม ครั้ง แล้วถ่ายรูปส่งหรือไม่ กรุงเทพไม่มีการลอกท่อ ต่อไปนี้น้ำจะดันเมื่อมาถึงสามโคก จังหวัดปทุมธานี และเข้ากรุงเทพก็จะดันซ้ายขวา ผ่านประตูระบายน้ำที่รับแรงดันไม่ได้ ก็จะดันผุดและไปท่วม รวมกับน้ำทะเลหนุนสูง จึงฝากเตือนกรุงเทพอย่านิ่งนอนใจ รัฐบาลไม่ต้องไปตรวจบ่อย เอาพอประมาณ แล้วกลับมาวางแผนรับมือให้ดีๆ เขาบอกว่าไม่เกิน ยี่สิบ วัน วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม คนกรุงเทพเตรียมตัวไว้ ให้นำของมีค่ายกขึ้นที่สูงไว้ ซึ่งก็จะปลอดภัย แต่ไม่ท่วมก็ดีไปด้านนายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยกรณีมีการลงคลิปภาพ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ใช้มือตบที่ศีรษะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ในขณะกำลังลงเรือที่ท่าน้ำนนท์วันนี้ ว่าเป็นลักษณะของความสนิทสนม ระหว่างนายกับลูกน้อง เพราะทีมงานใกล้ชิดกับนายกทุกคนรปภ.ลูกน้อง หรือผู้ร่วมงานทุกคน อยู่กับนายกรัฐมนตรีมานาน นายกเอ็นดูเหมือนคนในครอบครัว บางครั้งจะมีการแหย่เล่นกันบ้าง ขนาดผมเป็นโฆษกรัฐบาล ยังถูกนายกแกล้งตบหลัง ชกท้องเบาๆหลายครั้ง ซึ่งเป็นธรรมดาของทหารเก่า จะมีการหยอกกันกับลูกน้องแบบนี้อยู่แล้ว ไม่มีอะไร นายธนกรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ